ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า พรหมายาจนสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ท้าวมหาพรหมทูลอาราธนา พระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงแสดงธรรม ข้อความในพระสูตรนั้นมีว่า พระผู้มีพระภาค ทรงตรวจดู โลกด้วยพุทธจักษุ ได้เห็นสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีกิเลสดุจธุลี ในตาน้อย มีกิเลสดุจธุลีในตามาก มีอินทรีย์แก่กล้า มีอินทรีย์อ่อน มีอาการดี มีอาการทราม สอนให้รู้ได้โดยง่าย สอนให้รู้ได้โดยยาก บางพวกมักเห็นปรโลกและโทษว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็มี บางพวกมักไม่เห็นปรโลกและโทษว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็มี ครั้นทรงเห็นแล้ว ได้ตรัส ตอบท้าวมหาพรหม ด้วยพระคาถาว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะฟัง จงปล่อยศรัทธาเถิด เราได้เปิดประตูอมตะแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว ท่านพรหม เพราะเราสำคัญว่าจะลำบาก จึงมิได้แสดงธรรม ที่ประณีตแคล่วคล่อง ในหมู่มนุษย์ ลำดับนั้นท้าวสหัมบดีพรหมคิดว่า พระผู้มีพระภาคได้ทรงประทานโอกาสแก่เรา เพื่อจะทรงแสดงธรรมแล้ว จึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคกระทำทักษิณ แล้วหายตัวไปณที่นั้นแล ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายตคาตวะพระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อที่172หน้าที่232อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและสัมมาปฏิบัติ เพื่อการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนานั่นเอง อาตมาภาพขออนุญาตญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินเจริญพร